แค่กินน้อยลง แต่ทำไมพุงไม่เคยยุบ แถมยังรู้สึกท้องอืด แน่นท้องอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีสูตรลับจากเครื่องเทศเพียง 3 อย่าง ที่คุณหาได้ง่ายๆในครัว ที่จะช่วยคุณสลายไขมันหน้าท้อง และล้างลำไส้ให้สะอาดได้ใน 7 วัน อยากรู้ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง และทำง่ายแค่ไหน อย่าลืมกด subscribe และดูคลิปนี้ให้จบนะครับ บอกเลยว่าเปลี่ยนหุ่นได้ด้วยของใกล้ตัวจริงๆ ครับ หลายคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่า ทั้งๆที่เราก็พยายามเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพแล้ว แต่ทำไมพุงเจ้าปัญหายังคงอยู่กับเรา แถมยังมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ รู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวอยู่บ่อยๆ ปัญหาเหล่านี้อาจจะไม่ได้มาจากปริมาณอาหารที่เรากิน แต่มาจากระบบย่อยอาหารที่ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และมีของเสียสะสมอยู่ภายในครับ แต่เชื่อไหมครับว่าทางแก้ของปัญหานี้อาจจะซ่อนอยู่ในครัวของเรานี่เอง และเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 3 สุดยอดเครื่องเทศ ที่ไม่ใช่แค่ทำให้อาหารอร่อยขึ้น แต่ยังเป็นฮีโร่ที่ช่วยจัดการไขมันหน้าท้อง และล้างสารพิษให้ร่างกายของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ นั่นก็คือกานพลู อบเชย และใบกระวานครับ เครื่องเทศเหล่านี้เราเห็นกันบ่อยๆ ในอาหารไทยใช่ไหมครับ อย่างอบเชยนี่ได้กลิ่นหอมๆเฉพาะตัวอยู่ในหม้อพะโล้ร้อนๆ หรือในแกงมัสมั่นที่รสชาติเข้มข้น ส่วนกานพลูก็เป็นหนึ่งในเครื่องเทศสำคัญที่ให้กลิ่นเป็นเอกลักษณ์ในพริกแกงหลายชนิด หรือแม้กระทั่งในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือบางร้าน และใบกระวานที่หลายคนใส่เพื่อเพิ่มความหอมให้น้ำแกงหรือสตูต่างๆ เราใช้ประโยชน์จากกลิ่นและรสชาติของมันมาตลอด แต่เราอาจจะยังไม่เคยรู้ถึงพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเครื่องเทศบ้านๆเหล่านี้เลยครับ ความจริงแล้ว ภูมิปัญญาแพทย์แผนโบราณทั่วโลกได้ใช้ประโยชน์จากสรรพคุณทางยาของพวกมันมานานหลายศตวรรษแล้วครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า พลังในการเยียวยาและฟื้นฟูร่างกายของพวกมันนั้นทำงานอย่างไร และจะเปลี่ยนห้องครัวธรรมดาธรรมดาของเราให้กลายเป็นตู้ยาจากธรรมชาติได้อย่างไรครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า เครื่องเทศธรรมดาธรรมดา 3 ชนิดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อเปลี่ยนร่างกายของเราให้เป็นเครื่องจักรเผาผลาญไขมัน และกำจัดของเสียได้อย่างไร ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ เริ่มจากพระเอกตัวแรกคือกานพลูครับ ตัวเล็กๆ แต่ทรงพลังนี้เปรียบเสมือนผู้จัดการโรงงานของร่างกายเรา ซึ่งก็คือตับนั่นเองครับ ตับมีหน้าที่สำคัญในการผลิตน้ำดี เพื่อมาย่อยสลายไขมันที่เรากินเข้าไป แต่เมื่อตับทำงานช้าลง ไขมันก็จะถูกย่อยได้ไม่ดี และเข้าไปสะสมตามส่วนต่างๆ โดยเฉพาะหน้าท้องของเราครับ สารสำคัญในกานพลูจะเข้าไปกระตุ้นให้ตับขยันทำงานมากขึ้น ผลิตน้ำดีออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนการเร่งเครื่องให้ระบบเผาผลาญไขมันของเรากลับมาทำงานเต็มกำลังอีกครั้งครับ ต่อมาคืออบเชย หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อซินนามอนครับ ตัวนี้คือผู้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเรากินอาหารจำพวกแป้ง น้ำตาล หรือแม้แต่ผลไม้หวานๆที่เป็นของโปรดของคนไทย ระดับน้ำตาลในเลือดของเราจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมา เพื่อจัดการกับน้ำตาลเหล่านั้น แต่ถ้าอินซูลินถูกหลั่งออกมาบ่อยๆ และเยอะเกินไป มันจะส่งสัญญาณให้ร่างกายเก็บสะสมพลังงานในรูปแบบของไขมัน อบเชยจะเข้ามาช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่มากขึ้น ไม่พุ่งสูงปรี๊ดเหมือนเคย เมื่อระดับน้ำตาลคงที่ ร่างกายก็ไม่จำเป็นต้องหลั่งอินซูลินออกมามากเกินไป สัญญาณในการสะสมไขมันจึงลดลงด้วยครับ และสุดท้ายคือใบกระวานครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนทีมทำความสะอาดลำไส้ของเราโดยตรงเลยครับ ในแต่ละวันอาจมีเศษอาหารที่ย่อยไม่หมดตกค้างอยู่ในลำไส้ของเรา ซึ่งของเสียเหล่านี้เมื่อสะสมนานๆเข้า ก็จะเกิดเป็นแก๊สทำให้ท้องอืด และเป็นแหล่งเพาะสารพิษในร่างกาย สารในใบกระวานจะช่วยเข้าไปสลายคราบของเสียที่เกาะอยู่ตามผนังลำไส้ และช่วยขับเคลื่อนมันออกมาทำให้ลำไส้ของเราสะอาดขึ้น เมื่อทั้ง 3 อย่างทำงานประสานกัน ก็เหมือนเราได้รีเซ็ตระบบภายในใหม่ทั้งหมดครับ ตับทำงานดีขึ้น การสะสมไขมันลดลง และลำไส้ก็สะอาด ทำให้ร่างกายเบาสบาย และพร้อมที่จะดูดซึมสารอาหารดีๆ ได้อย่างเต็มที่ครับ เมื่อเราเข้าใจหลักการทำงานของเครื่องเทศทั้ง 3 ชนิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือวิธีการเตรียมเครื่องดื่มสูตรพิเศษนี้กันครับ ผมรับรองว่ามันง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่ยุ่งยากอะไรเลยครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มีแค่ 3 อย่างตามที่เราคุยกันไว้ และหาได้ไม่ยากเลยครับ 1 คือ กานพลู ให้เราใช้แค่ 1 ดอกเท่านั้นนะครับ 2 คือ อบเชย เราจะใช้เป็นอบเชยแท่งนะครับ หักมาแค่ชิ้นเล็กๆ ขนาดประมาณครึ่งนิ้วก็พอครับ และ 3 คือ ใบกระวาน ใช้แค่ 1 ใบครับ สุดท้ายก็คือน้ำสะอาดประมาณ 2 แก้ว หรือราวๆ 500 มิลลิลิตรครับ ส่วนขั้นตอนการทำก็ง่ายนิดเดียวครับ เริ่มจากนำหม้อใบเล็กๆ มา 1 ใบ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยครับ ทั้งกานพลู อบเชย และใบกระวาน จากนั้นเทน้ำสะอาดตามลงไป นำไปตั้งบนเตาโดยใช้ไฟปานกลางนะครับ ต้มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำเริ่มเดือด จากนั้นให้เราลดไฟลงเล็กน้อย แล้วต้มต่อไปอีกประมาณ 5-7 นาทีครับ ระหว่างที่ต้มเราจะเริ่มได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศลอยขึ้นมา และสีของน้ำจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีชาอ่อนๆ หรือสีน้ำตาลจางๆ ครับ พอครบเวลาแล้วก็ให้ปิดไฟได้เลย จากนั้นนำมากรองเอาแต่น้ำนะครับ เทใส่แก้วที่เราเตรียมไว้ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดื่มเครื่องดื่มนี้ ก็คือตอนเช้าหลังจากตื่นนอนทันทีนะครับ และตอนที่ท้องยังว่างอยู่ครับ การดื่มตอนท้องว่างจะทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารออกฤทธิ์จากเครื่องเทศได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีอาหารอื่นมารบกวนครับ พยายามดื่มตอนที่น้ำยังอุ่นๆอยู่นะครับ จิบไปเรื่อยๆ เหมือนดื่มชาตอนเช้า ลองเปลี่ยนจากการดื่มน้ำเปล่า หรือกาแฟแก้วแรกของวัน มาเป็นเครื่องดื่มแก้วนี้ดูนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มนำสูตรนี้ไปใช้อย่างจริงจังนะครับ มีข้อควรระวังที่สำคัญบางอย่าง ที่ผมอยากจะเน้นย้ำเพื่อให้ทุกคนได้รับประโยชน์สูงสุดและปลอดภัยครับ ถึงแม้ว่าเครื่องดื่มนี้จะทำมาจากส่วนผสมจากธรรมชาติ 100%แต่คำว่าธรรมชาติก็ไม่ได้หมายความว่าจะเหมาะกับทุกคนเสมอไปนะครับ มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ควรจะหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำสูตรนี้ครับ กลุ่มแรกคือคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรืออยู่ในช่วงให้นมบุตรนะครับ เนื่องจากเครื่องเทศบางชนิดอาจส่งผลต่อฮอร์โมนในร่างกายได้ครับ กลุ่มที่ 2 คือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารอักเสบ หรือมีแผลในกระเพาะอาหารอยู่แล้ว เพราะเครื่องเทศบางชนิดอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการระคายเคืองมากขึ้นได้ และสุดท้ายคือเด็กๆที่อายุต่ำกว่า 12 ปีครับ เพราะร่างกายของพวกเขายังบอบบางอยู่ครับ อีกประเด็นที่สำคัญมากๆ คือเรื่องของปริมาณครับ ให้ดื่มเพียงวันละ1แก้วในตอนเช้าเท่านั้นนะครับ ไม่ควรดื่มมากกว่านี้ เพราะเครื่องเทศเหล่านี้มีฤทธิ์ค่อนข้างเข้มข้น การบริโภคมากเกินไปอาจจะไม่ใช่เรื่องดี อาจทำให้ร่างกายรู้สึกร้อนเกินไปได้ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เชื่อมโยงกับอีกข้อควรระวังหนึ่ง โดยเฉพาะสำหรับคนไทยอย่างเรานะครับ ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณ เครื่องเทศอย่างกานพลูและอบเชย จัดว่าเป็นของที่มีฤทธิ์ร้อนครับ ดังนั้นสำหรับคนที่มีธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุไฟ หรือคนที่รู้สึกว่าตัวเองขี้ร้อน ร้อนในง่ายอยู่แล้ว หรือในช่วงที่อากาศในบ้านเราร้อนจัดๆอาจจะต้องสังเกตร่างกายตัวเองเป็นพิเศษครับ อาจจะลองเริ่มจากปริมาณที่น้อยลง หรือดื่มแบบวันเว้นวัน เพื่อดูว่าร่างกายของเราตอบสนองอย่างไรนะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มรสชาติ อาจจะบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยก็ได้ครับ แต่แนะนำเฉพาะคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน หรือโรคกระเพาะเท่านั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการรับฟังสัญญาณจากร่างกายของเราเองครับ ถ้าหากรู้สึกผิดปกติก็ควรจะหยุดดื่มและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ เมื่อคุณมีสูตรและมีความรู้พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องการสร้างผลลัพธ์ที่แท้จริงกันครับ ผมต้องขอบอกตามตรงก่อนว่า เครื่องดื่มแก้วนี้ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเนรมิตให้พุงคุณหายไปในชั่วข้ามคืน โดยที่คุณยังกินอาหารเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่จะช่วยปรับสมดุล และกระตุ้นระบบเผาผลาญจากภายใน ซึ่งหัวใจสำคัญที่จะทำให้เครื่องมือนี้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพก็คือ ความสม่ำเสมอครับ ร่างกายของเราต้องการเวลาในการฟื้นฟูและปรับตัว การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว ผมจึงอยากแนะนำให้ลองดื่มเครื่องดื่มนี้ต่อเนื่องกันทุกเช้า เป็นเวลาอย่างน้อย 3 สัปดาห์ถึง 1 เดือนครับ เพื่อให้ร่างกายได้มีเวลาในการล้างของเสียที่สะสมมานาน และปรับระบบการเผาผลาญให้เข้าที่ครับ สิ่งแรกที่คุณจะเริ่มสังเกตเห็นได้ อาจจะไม่ใช่ตัวเลขบนตาชั่งที่ลดลงฮวบฮาบนะครับ แต่จะเป็นความรู้สึกสบายตัวที่เพิ่มขึ้น อาการท้องอืดท้องเฟ้อที่เป็นมานานจะค่อยๆ ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ระบบขับถ่ายจะเริ่มทำงานเป็นเวลามากขึ้น และคุณจะรู้สึกว่าร่างกายมันเบาขึ้นครับ ส่วนการลดลงของไขมันหน้าท้องนั้น จะเป็นผลพลอยได้ในระยะยาว ซึ่งเกิดจากการที่ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้น และร่างกายลดการสะสมไขมันใหม่ๆ ลงครับ อยากให้มองว่าเครื่องดื่มแก้วนี้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้น หรือเป็นรากฐานของการมีสุขภาพที่ดีครับ มันจะทำงานได้ผลดีที่สุด เมื่อทำควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอื่น ๆ แม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม เช่น การเพิ่มการเดินในแต่ละวัน การลดเครื่องดื่มหวาน ๆ หรือการหลีกเลี่ยงมื้อดึกที่หนักจนเกินไป การดูแลสุขภาพคือการเดินทางนะครับ และการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยเครื่องดื่มแก้วนี้ ก็คือการก้าวแรกที่ยอดเยี่ยม และทำได้ไม่ยากเลย เพื่อไปสู่การมีสุขภาพที่ดีขึ้น และมีความมั่นใจในรูปร่างของตัวเองมากขึ้นครับ สรุปแล้วนะครับ พลังในการเปลี่ยนแปลงสุขภาพของเราอาจอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง อย่างเครื่องเทศในครัวของเรานี่เองครับ เพียงแค่เราดื่มน้ำกานพลู อบเชย และใบกระวานในตอนเช้าเป็นประจำ ก็จะช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืด และเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการลดไขมันหน้าท้องได้แล้ว จำไว้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่สม่ำเสมอ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ